พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ NIKKE อีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เขามีการ collaboration ร่วมกับ Stellar Blade นะครับ อันนี้เขาบอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดครับ ใครที่อยากได้น้องอีฟแล้วก็รีบเข้าเกมด่วนๆ คนที่ 2 ก็คือลิลลี่นะครับ เป็นผู้ช่วยของอีฟนั่นเองครับ เวอร์ชันนี้ผมชอบมากครับ น่ารักมาก ส่วนคนที่ 3 ก็คือเลเว่นนะครับ คนนี้ผมรักเลยครับ ใช้คำนี้ได้เลย เพราะว่าใน Stellar Blade เนี่ยผมชอบคนนี้เป็นอันดับหนึ่งเลยครับ ชอบมากกว่าน้องอีฟอีก ส่วนอดัมมาเป็นแขกรับเชิญเฉยๆและนอกจากนี้ยังมีแผนที่กิจกรรมที่ดูเหมือนจะคล้ายๆกับ Eidos 9 หรือว่า Eidos 7 และในนี้ยังมีกระป๋องให้เราตามหาเหมือนใน Stellar Blade ด้วย ส่วนมินิเกมในรอบนี้นะครับ เรียกได้ว่าถอดมาจาก Stellar Blade เลยครับ ก็คือเป็นแนว Action สู้กับบอสนั่นเองครับก็เป็นว่าใครที่สนใจแล้วก็ตอนนี้รีบดาวน์โหลดไปเข้าร่วมกิจกรรมกันได้เลยนะครับ จะหมดเขตวันที่ 2 กรกฎาคม 2025 นี้ครับ ลิงก์ดาวน์โหลดผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดไปเล่นด้วยกันนะ งั้นเดี๋ยวเราจัดหาน้องอีฟกันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ มีตั๋วมีเพชรเท่าไหร่ใส่ให้หมดมา น้องอีฟต้องมาแล้วครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องเปิดไปกี่ใบนะครับ โอ้โห สีม่วงข้ามเลยแล้วกันนะ ถ้าเป็นสีทองเราค่อยดูนะครับผมมาเปิดต่อเปิดต่อ สีทอง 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 สีม่วงข้ามเหมือนเดิมแหมไม่เป็นไรครับ เปิดต่อเปิดต่อ สีอะไร สีอะไร สีทองหรือเปล่า สีทองหรือเปล่า ไม่ใช่ skip เหมือนเดิม อ้าวเดี๋ยวนะ มีการเปลี่ยนสีครับก็ดีเหมือนกันครับ แต่ว่าโอเค ไม่ได้เป็นเป้าหมายของเรา อ้าวตั๋วหมดแล้วไม่เป็นไร ผมยอมครับผมแลกไปให้หมดเลย โอ้โหยังคงสีม่วงอยู่เหมือนเดิมนะฮะ ไปแล้ว 40 โรนะครับ ยังไม่เจอน้องอีฟครับ รอบที่ 50 ครับผม มีการโหลดข้อมูลใหม่เล็กน้อย สีทองปะเอ่ย ยังคงไม่ใช่อยู่ดีนะครับแม่50 ผ่านไปแล้วครับโหน่าเสียดายเพชรหมดซะแล้วแต่ไม่เป็นไรครับ ผมมีตั๋วทองครับสะสมมานานแสนนานครับ ไปที่ร้านค้าไม้สะสมกันก่อนได้เลย เราสามารถใช้ 200 ตั๋วเนาะในการที่จะแลกเปลี่ยนน้องอีฟนั่นเองครับ จัดไปดูซิ
決済は電子領収書で問題ありません。
ว่าจะคือหรือขนาดไหน นี่มันชุดหน่วยพลล่มที่ 7 เนาะน่ารักสุดๆสำหรับน้องอีฟนะครับจะเป็นตัวละครธาตุเหล็กนะครับแล้วก็ใช้ AR หรือว่า Assault Rifle นะครับแล้วก็เป็นสายจู่โจมด้วยนะครับแล้วก็อยู่หน่วย Abnormal หรือว่าตัวละครที่ Collab จะอยู่ในหน่วยนี้หมด ส่วน skill ของน้องอีฟเนี่ยจะเป็น Burst 3นะครับหรือว่าคนที่ออก skill เป็นระดับที่ 3 นั่นเองครับอันนี้ผมสรุปให้ฟังเลยกันละกันครับว่าน้องอีฟนี่โจมตีแรงครับและยิ่งมีการใช้ burst เยอะๆก็จะยิ่งแรงขึ้นไปเรื่อยๆครับและน้องอีฟเขายังมีอีก 3 ชุดด้วยนะครับ ชุดนี้เขาแจกฟรีจากกิจกรรมนั่นแหละ เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้เนาะ ส่วนอันนี้จะต้องเติม pass นะครับผม เดี๋ยวค่อยพาไปดูอีกทีกันละกัน ส่วนอันนี้ยังไม่มาในตอนนี้ครับ อดใจรอได้เลยครับ ผมเอาแน่บอกเลย ถ้ามาเมื่อไหร่เอาแน่ ส่วนท่ายิงของอีฟนะครับก็เป็นไวรัลไปทั่วอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วนะครับ มันเซ็กซี่มากเลยอะผมกลัวจะติดเหลืองจังเลยอะเอาเป็นว่าดูแค่พอหอมปากหอมคอกันละกัน ส่วนลิลลี่เราจะได้รับฟรีจากการ login 3 วันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะค่อยพาไปดูอีกทีแล้วกันว่ามันเป็นรับที่ตรงไหนนะครับสำหรับน้องลิลลี่เนี่ยจะเป็นธาตุลมถือ SMG หรือว่าปืนกลเบาเนาะแล้วก็เป็นสายสนับสนุนอยู่หน่วย Abnormal เหมือนกับอีฟส่วนท่ายิงของน้องนั้น ถึงแม้ว่าจะไม่ได้โป๊ไม่ได้อะไรแต่ว่าเซ็กซี่ยังไงก็ไม่รู้ ส่วนความสามารถของเธอนั้นนะครับจะเป็นธาตุลมนะครับแล้วก็ใช้ SMG เป็นหลักเนาะเป็นสายสนับสนุนด้วยนะครับแล้วก็อยู่หน่วย Abnormal เหมือนกับ Eve นั่นแหละส่วน skill ของน้องนะครับก็จะมีทั้งการเพิ่มพลังโจมตีมีการฟื้นฟู HP ของที่กำบังแล้วก็มีการสร้างที่กำบังใหม่ด้วยนะครับและยังมีการ buff เพิ่มพลังโจมตีให้กับพวกเราที่บังเกอร์ถูกทำลายด้วยนะครับส่วน burst ของน้องจะเป็นเบอร์2นะครับส่วนเรเว่นนะครับตอนนี้ยังหาไม่ได้ครับต้องรอตู้กาชาเข้าก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาแอบดู spoil กันก่อนเลยครับอ้าวเป็นธาตุเหล็กเมืองอีฟเลยครับแล้วก็ใช้ดาบโจมตีนะแต่เขาจะถือว่าเป็นบาซูก้านะครับแล้วก็เป็นสายจู่โจมเหมือนกันอยู่ Abnormal เหมือนกับอีฟส่วน skill ของน้องเนี่ยเขาจะเน้นไปในเรื่องของการเพิ่มพลังโจมตีนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดมีการทำลายชิ้นส่วนกันเกิดขึ้นเนี่ยก็จะมี buff เพิ่มเติมนะครับแล้วก็เวลาโจมตีใส่พวกชิ้นส่วนต่างๆของบอสอ่ะมันจะสร้างความเสียหายได้ค่อนข้างเยอะเลยครับส่วน burst skill เนี่ยจะเป็น burst ลำดับ3นะครับลำดับเดียวกับอีฟเลยส่วน costume ของเรเวนก็ถือว่าดูดีครับแต่ว่าผมชอบชุดว่ายน้ำของเธอมากเลยครับคือจะเว้าเยอะไปไหนเนี่ยดูแลอันตรายสุดๆดูท่าโจมตีของเธอดิโคตรสง่างามเลยครับคือไม่ได้โป๊อะไรนะก็คือสง่าเลยอะดูดีมากจริง ทีนี้เราไปดูเนื้อเรื่องกิจกรรมของ Stellar Blade กันบ้างดีกว่าเข้าที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมตรงนี้ส่วนเนื้อเรื่องของ Stellar Blade เนี่ยผมจะไม่ spoil มากนะเอาเป็นว่า3คนนี้เขาก็ขับยานกันมาอยู่ดีๆนี่แหละเจออุโมงค์เรืองแสงก็เข้าไปกันซะอย่างนั้นครับแล้วก็ถูกวาร์ปมาที่โลกแห่งนี้นี่เองครับแต่ถึงแม้จะเข้ามาอยู่ในโลกของ NIKKE แล้วนะครับยังคงมีจุด save ของ Stellar Blade อยู่ด้วยเนาะใครเคยเล่นจะรู้นะครับว่าก่อนเราจะเจอบอสเนี่ยเราจะต้องเข้ามาที่นี่ก่อนใช่ไหมแล้วมันมีอะไรบ้างใช่ไหมครับก็อันนี้คือเนื้อเรื่องนะฮะหรือจริงๆกดด้านล่างก็ได้นะเนื้อเรื่องเนี่ยถ้าเกิดใครไม่อ่านก็ไม่เป็นไรนะคือเข้ามารับรางวัลก็ดีนะครับแต่ถ้าเกิดอ่านก็จะได้ฟินมากกว่าเดิมครับเพราะว่าเกมนี้เขาทำเนื้อเรื่องดีมากครับแล้วก็มีภาษาไทยอีกด้วยเนาะส่วนฉากการต่อสู้พื้นหลังเนี่ยมีความคล้าย Stellar Blade อยู่ด้วยนะครับแต่ผมจะบอกทั้ง2เกมเขามีธีมที่ใกล้เคียงกันเนาะก็คือโลกล่มสลายไปแล้ว ส่วนต่อมาจะเป็นการท้าทายหรือว่าสู้กับบอสนั่นเองนะครับและบอสตัวนี้ก็แพ้ทางธาตุเหล็กพอดีครับผมน้องอีฟก็เลยสามารถโจมตีมันได้อย่างรุนแรงเลยครับและผมเพิ่งสังเกตเห็นหลอดเลือดของบอสเขาปรับให้มันเหมือนกับใน Stellar Blade เลยครับส่วนต่อมาจะเป็นมินิเกมเข้ามาแล้วตกใจเลยครับนึกว่าเล่นเกม Stellar Blade อยู่ครับ UI นี่ใช่เลยครับผมเดี๋ยวเราลองไปท้าทายบอสดูเลยละกันนี่มัน Stellar Blade ชัดๆเลยครับใน Stellar Blade เนี่ยมันก็จะมีโหมดที่เอาไว้ท้าทายบอสแบบนี้เหมือนกันครับงั้นเดี๋ยวเราลุยเลยละกันเข้ามาครั้งแรกเขาจะมีสอนบังคับด้วยนะครับต้องดูดีๆนะเพราะว่าใน PC กับในมือถือจะไม่เหมือนกันนะครับพูดถึง PC ก่อนละกันแล้วกด WSD ได้เพื่อทำการ snap นะครับซึ่งมันคือการหลบนะครับเราไม่สามารถเดินได้ครับถ้าเกิดว่าเรากดถูกจังหวะเราก็จะหลบได้แบบ perfect dodge ครับส่วนถ้าเกิดใครไม่มั่นใจก็คลิกขวาก็ได้ครับคลิกขวาเนี่ยจะเป็นการป้องกันนะครับผมแบบนี้เห็นไหมแต่ว่าถ้าเกิดขึ้นเหลืองๆแบบนี้คือกันไม่ได้นะครับท่านผู้ชมจะต้องหลบนะครับมันจะมีเหมือนกับแสงขึ้นที่บอสอ่ะอันนั้นคือเรากันไม่ได้นะครับอย่างเงี้ยกันไม่ได้ต้องหลบอย่างเดียวนะครับผม โอเค ส่วนการใช้ skill ต้องเก็บเกจก่อนนะครับ เราสามารถดูด้านซ้ายล่างได้นะครับ มันจะมีทั้งหมดอยู่ 4 เกจนะครับ คือเกจสีแดงนะครับ แล้วก็มีเกจที่ 2 จะเป็นสีฟ้านะครับ ก็คือใช้ skill เหมือนกันแต่ว่าใช้กันคนละที่ แล้วก็มี HP คือเลือดของเราครับ ส่วน SH ก็คือ shield หรือว่าโล่ของเรานั่นเองครับสำหรับเกจแรกอ่ะเราจะได้รับจากการที่เราหลบได้แบบสมบูรณ์แบบนะครับ ส่วนเกจที่2เนี่ยเราจะได้รับจากการป้องกันอย่างสมบูรณ์แบบนั่นเองครับ ส่วนการใช้ยาให้ท่านผู้ชมกด Q ได้เลยนะครับ ผมก็สามารถใช้ได้ทั้งหมด 3 กระปุกด้วยกันนะครับในเบื้องต้นนะ ส่วนการใช้ skill ก็คือกด Alternate ค้างไว้ก็ได้ครับ แล้วดูด้านขวาล่างเขาจะมีบอกอยู่ว่าต้องกดเลขอะไรครับ เบื้องต้นก็คือกดเลข 2นั่นแหละ เนื่องจากว่าช่วงนี้เรายังไม่ได้มี skill ใหม่นะครับ ส่วนอีกอันนึงคือกด Control ค้างไว้นะครับ ก็จะเป็นการใช้อีก skill หนึ่งนั่นเองนะครับ หลักๆในการเล่นก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ที่เหลือก็คือฝึกฝนนะครับ จบให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้โดยที่เราไม่ตายนั่นเองนะครับ พอเราชนะตัวแรกได้แล้วนะครับ ตัวที่ 2 ก็จะโผล่ออกมานะครับ แต่ถ้าเกิดสู้ไม่ไหวนะครับ ให้เราออกไปก่อนนะครับ มันจะมีเมนูที่ 3 หรือว่าเสริมพลังอยู่นั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าเราเข้ากิจกรรมนี้เราจะได้รับเงินมาครับ อันนี้คือเสริมพลังโจมตี อันนี้ก็คือเสริม tumbler หรือว่ายานั่นเองครับ เราจะได้พกยาได้มากกว่า 3 กระปุก รวมไปถึงการฟื้นฟูของ tumbler ก็จะมากขึ้นด้วยนะครับ ส่วนอีก 2 อันเนี่ยเอาไว้เพิ่ม Max HP กับ Max Energy ครับ Max Energy ก็คือพลังงานที่เอาไว้ใช้ในการใช้ skill นั่นเองครับ แต่ว่าเราจะต้องไปหา Body Core กับ Beta Core มาก่อน วิธีการหาก็คือท่านผู้ชมจะต้องเดินสำรวจในแผนที่กิจกรรมนะครับ หรือไม่ก็กดดูที่แผนที่ก็ได้นะครับผมเขามีบอกอยู่แล้วว่ามันอยู่ที่ไหนบ้าง แต่ว่าบางทีมันอาจจะเข้าไปเลยไม่ได้นะครับมันเหมือน
行ってみる。
Stellar Blade เลยก็คือว่าต้องไปหารหัสมาก่อน และท่านผู้ชมน่าจะเห็นแล้วว่าเมื่อกี้มันมีกุญแจอยู่แถวนี้ใช่ไหมเราเดินดู
こっちが気になる。
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเหมือนจะเจอกุญแจแล้วใช่ไหมเดี๋ยวลองดูนะครับ
確かめたいことがある。
กดสำรวจดูว่าใช่ไหมนี่ไงครับ ใช่จริง ๆด้วยครับ เหมือนใน Stellar Blade เป๊ะเลยครับ หลังจากนั้นเราก็เดินไปเปิดประตูได้เลยนะครับเขาก็จะมีตัวคำใบ้ให้เรากดนะครับเผื่อใครจำไม่ได้ไม่ต้องไปกดนะครับ
行ってみる。
อันนี้คือดีมากเลยครับผม พอใส่รหัสเสร็จแล้วเราก็เข้าไปเก็บของได้เลยนะครับ
寂しい景色。
โอเค ทีนี้กลับมาที่มินิเกมนะครับ อย่าลืมมาเสริมพลังกันด้วยนะครับ พอดีผมเสริมพลังไปเรียบร้อยแล้วนะครับ และถ้าเกิดอยากได้อุปกรณ์ใหม่ก็ไปที่ร้านค้านะครับ เวลาเราสู้รอบต่อไปมันจะได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างเช่น Exospy รุ่น Recovery ครับ อันเนี้ยจะทำให้เราฟื้นฟูตัวเองได้ดีขึ้นครับ ส่วนอันเนี้ยจะทำให้เราถึกขึ้นครับ อยู่รอดได้นานขึ้นกว่าเดิมนะครับ ส่วนอันนี้ผมว่าจะเอาก่อนเลยครับ มันจะทำให้เราป้องกันและหลบหลีกได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนอันนี้คือจะทำให้เราเน้น combo attack พูดง่ายๆคือตีแรงขึ้นนั่นแหละ ส่วนอันนี้ก็จะทำให้เราใช้ Beta Skill แรงขึ้นนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือใช้ Burst Skill แรงขึ้นครับ ส่วนอุปกรณ์เนี่ยผมจะไปเน้นเรื่องของความเร็วนะครับ หรือไม่ก็เพิ่มพลังโจมตี combo attack อะไรเงี้ยนะครับ หรือไม่ก็ไปเน้นเรื่องของ Critical ก็ได้ครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนกันละกันเนาะ ทีนี้พอเราซื้อของเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปที่ระบบตัวละครได้เลยนะครับ แล้วเราก็สามารถติดตั้งได้เลยไม่ว่าจะเป็น Exospy หรือว่าอุปกรณ์นะครับ ส่วน skill เนี่ยก็คือเราสามารถมาเลือกอัพได้นะครับ มี 4 แท็บแบบเดียวกันใน Stellar Blade เลย แต่ skill อาจจะไม่ได้มีเยอะเท่านะครับ แล้วอัพอะไรก่อนดีนะ นี่ดีกว่าเขาบอกว่าทีมเคาน์เตอร์จะช่วยโจมตีสร้างความเสียหายให้กับบอสครับอันนี้เอาเลยครับจะได้จบง่ายขึ้นตอนแรกผมก็นึกว่าจะออกมาช่วยยิงเป็นระยะระยะเปล่าเลยครับคือเราจะต้องทำการบล็อกหรือว่าใช้ burst skill จนกว่าศัตรูจะล้มอะครับเราต้องดูไอ้เกจสีเหลืองๆอะนั่นแหละถ้ามันหมดเมื่อไหร่ศัตรูจะล้มจังหวะนั้นแหละครับพวกสาวๆถึงจะออกมาช่วยโจมตีครับ ส่วนอีกอันหนึ่งที่ผมเลือกก่อนคือจะอยู่ในอยู่รอดนะครับแล้วก็ด้านบนครับจะช่วยทำให้เราปัดป้องสมบูรณ์แบบได้ง่ายขึ้นพูดง่ายๆคือ parry ได้ง่ายขึ้นนั่นแหละอันนี้เป็นประโยชน์มากเลยครับส่วนพวก burst กับตัว beta skill เนี่ยอันนี้ผมจะมาอัพทีหลังครับผมจะเอาให้ตัวละครเราตีแบบแรงๆก่อนแบบตีปกติอะรวมไปถึงพวกการหลบหลีกการสวนการอะไรเงี้ยให้มันแรงๆก่อนอันนี้ก็แล้วแต่คนกันละกันเนาะผมถนัดแบบนี้และถ้าเกิดท่านผู้ชมว่างๆนะครับเดินสำรวจไปให้ทั่วเลยนะครับเพราะว่ามันยังมีอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือไอเทมที่เขาแอบซ่อนไว้อยู่นะครับก็จะมีทั้งเป็นเพลงเอ่ยไอเทมเอ่ยรวมไปถึงมันมีกระป๋องให้หาด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองเดินเล่นๆดูก่อนละกันเผื่อเจอกระป๋องนี่ไงนี่ไงผมเจอแล้วครับมันจะขึ้นมาเป็นสีเหลืองๆแบบเดียวกันกับไอเทมที่เราได้แหละแต่ว่าจะมีการตัดฉากพร้อมกับท่า
確かめたいことがある。こっちが気になる。
pose ถือกระป๋องของน้องอีฟครับเหมือน Stellar Blade เลยแบบเป๊ะๆแต่มาในเวอร์ชั่นน่ารักมุงมิงพอเราได้กระป๋องแล้วนะครับกลับมาที่จุด
寂しい景色。
save นะครับมันจะมีชั้นวางกระป๋องอยู่ด้วยเห็นไหมครับนั่นแหละก็แตะที่เครื่องหมายตกใจเขาจะมีสรุปครับว่าตอนนี้เรามีกี่กระป๋องแล้วแล้วก็สามารถมารับรางวัลได้ตาม
寂しい景色。
milestone ที่เขาบอกเลยครับคือในเกมนี้มีทั้งหมด20กระป๋องนะครับพอเราร่วมกิจกรรมเสร็จแล้วอย่าลืมไปที่
寂しい景色。
stamp login นะครับอันนี้คือเป็นการ login รายวันนั่นเองนะครับเดี๋ยว login 3วันเนี่ยเราจะได้รับลิลลี่มาเลยแบบฟรีๆด้วยนะครับผมชอบลิลลี่เวอร์ชันนี้นะดูสดใสน่ารักดี และส่วนสุดท้ายก็คือร้านค้านั่นเองนะครับผมก็เราได้แต้มกิจกรรมมาเนี่ยเอามาแลกของได้เลยตามที่ท่านผู้ชมต้องการนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นตั๋วกาชาปองใช่ไหมของอัปเกรดต่างๆอีกเพียบส่วนอีกอย่างหนึ่งของ
確かめたいことがある。
Stellar Blade นะครับให้ท่านผู้ชมดูด้านขวาบนนะครับที่มันเป็นแบนเนอร์นะครับผมตอนนี้จะมี3แบนเนอร์ใช่ปะถ้าเป็นของ Stellar Blade ก็คือ Neuralink Pass จะบอกว่าทั้ง3 part มันเหมือนกันนั่นแหละมันเป็นพวกภารกิจรายวันให้เราทำครับพอเราทำเสร็จปั๊บเนี่ยก็จะได้รับ EXP ใช่ไหมเมื่อ Level Up เราก็จะสามารถไปรับรางวัลได้นั่นเองครับถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เติมเงินก็จะได้รับของในระดับหนึ่งส่วนคนที่เติมเงินแล้วก็เราจะได้รับชุด costume อันนี้เป็นการตอบแทนนะครับเรียกได้ว่าสวยงามเอาเรื่องเลยทีเดียวเชียวครับก่อนหน้านี้เคยเห็นแบบเวอร์ชัน 3D ไงพอมาเป็นเวอร์ชัน 2D แบบนี้น้องอีฟสวยมากจริงๆครับพูดถึง costume นะครับตอนนี้ก็มีกาชา costume มาใหม่ท่านผู้ชมดูด้านซ้ายบนที่เดิมเลยครับตอนนี้จะมีชุดนักแข่งมาใหม่นะครับก็ถอดแบบมาจาก Stellar Blade อุ้ยมีลงบันไดแบบใน Stellar Blade ด้วยโอ้งานโคตรดีคือลือสุดๆกันไปเลยทีเดียวเชียวครับอันนี้ก็ใครอยากได้จัดไปนะครับถ้าเกิดว่าดวงดีอ่ะเราก็จะได้รับตั้งแต่แรกๆแต่ผมดวงไม่ค่อยดีไงก็จ่ายประมาณ 2,100 บาทครับซื้อทุกธงเลยครับเพื่อที่จะไปเปิดนะครับเราจะได้รับชุดนี้แบบคือลือแน่นอนครับส่วนตัวคิดว่าผมจะจัดนะเพราะว่าโคตรคือลือเลยครับไหนดูตอนต่อสู้สิ อันนี้ก็เนื่องจากใช้ดาบอาจจะไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่ และไม่ได้มีแค่นี้นะครับเขาจะทยอยค่อยๆอัปเดตกิจกรรมเข้ามานะครับสิ่งที่ผมกำลังรออยู่นั่นก็คือชุด skin suit ของน้องอีฟนั่นเองครับชุดนี้เขาบอกเลยว่างานดีจัดๆส่วนอีกอย่างที่ผมรอเลยครับนั่นก็คือเรเว่นนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นคู่ปรับของอีฟก็ว่าได้นะครับคนนี้ผมชอบมากจริงๆครับน่าเสียดายที่ยังไม่เข้ามาตอนนี้ก็แปลว่าช่วงนี้ login เข้ามาใน NIKKE รัวๆเลยกันละกันเนาะมาเมื่อไหร่ก็จัดไปได้เลยครับก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้กันละกันเนาะไว้มีโอกาสเจอกันได้ใหม่กับ NIKKE ครับ